ขณะนี้เกิดเหตุ คนร้ายบุกโรงเรียนนะครับ แต่ว่าครูน่ากลัวกว่าโจรอีก
อยากเจอโจรครับ
เรียนดูเจออะไรเนี่ยสองคนเจ้า
เจอแล้วกูสิอัดคักๆเบิ่ง
อยากอัดโจรครับ ตอนนี้อยากเจอโจรขอเน้น
อัดโจรนี่เลย อย่าให้กูเห็นหน้าเด้อ
โอ้เย่
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับ
น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวมากเลยใช่ไหม
น่ากลัวมาก
ดูสภาพคนน่ากลัว
แต่ตอนนี้เรามาแถลงการณ์ค่ะ ตอนนี้น้องๆกำลังวิ่งเข้ามาในหอประชุมเพื่อที่จะไปแอบนะคะ
ครับผมแอบในนี้
แอบในนี้นะคะ
เซ็ตเซ็ตหมู่เลย
ใช่ค่ะเศษหมู
จะได้
ก็จะตะลุม
โจรจะได้จัดการครั้งเดียว เฮ้ย โจรบุกยังหัว โจรเนี่ยน่ะ
ๆโจรถึงก็เกือบซะหน่อย
ขณะนี้เกิดเหตุผีบ้าบุกโรงเรียนครูมันคือชิวเถอะวะ
แค่เงินยุ่งเลยบ่ได้เงินได้นี่เนาะหาเงินได้นี่
โจร โจรนี่คือกินดีอยู่ดีเลยวะ